สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปทัวร์เมืองริงสเตดนะคะ เขาใช้รถบัสสองคันนะคะทุกคน สีสะใภ้ใหม่ก็จะ ได้ไปเปิดหูเปิดตานะคะ เพราะว่าทางอำเภออ่ะเขาจะ ให้เราอ่ะ เขาจะเรียก
Jamen, øh, så starter
หลังจากที่เราแต่งงานและย้ายเข้าทะเบียนบ้านของคุณสามีที่เดนมาร์กเรียบร้อยนะคะ ทางอำเภอก็จะส่งเมลมาหาเรานะคะ และเชิญเราให้ไปร่วมทัวร์เมืองกับเขานะคะทุกคน ไปไปทัวร์เมืองพร้อมกันกับอ้อมเลยค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะเป็นจุดศูนย์กลางของเมืองนะคะ เวลามีกิจกรรมนะคะ เขาก็จะจัดกันหน้าโบสถ์ตรงนี้นะคะทุกคน ริงสเตดเป็นเมืองเล็กๆ และอยู่ไม่ไกลจากโคเปนนะคะ ก็ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรแค่นั้นเอง ถ้าชอบความชนบทและอยู่ไม่ไกลจากเมืองหลวงที่นี่ถือว่าน่าอยู่นะคะทุกคน
ปกติถ้าเราเป็นสมาชิกใหม่ของอำเภอใช่ไหม เขาก็จะมีแบบว่าให้เรามาร่วม ทัวร์ชมเมืองกับเขานะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็น ต่างชาตินะคะ ถ้าเกิดว่าคุณย้ายมาจากโคเปนอะไรเงี้ย คุณก็สามารถที่จะ เข้าร่วมได้นะคะ สมาชิกใหม่ของอำเภอนะคะ ของเมืองนี้จอยได้หมดเลย
อ้อมจะเริ่มต้นมื้อเช้าด้วยชาเขียวมัทฉะใส่น้ำผึ้งและนมนะคะ และชาเขียวแก้วนี้ก็คือมื้อเช้าของอ้อมค่ะทุกคน ตอนนี้อ้อมก็เรียนอยู่ที่ Dance สาม โมดูลสามนะคะ เรามีกันอยู่แค่ ห้า คนเองนะคะที่เรียนอยู่ตอนนี้ ค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากนะคะในการเรียนเขียน grammar อีเมลต่างๆนะคะ คำศัพท์คือแบบว่าเยอะมากแม่ <laughs> การบ้านเยอะนะคะ ไม่เน้นพูดนะคะ เน้นเขียนค่ะ <laughs> เรียนเสร็จแล้วนะคะ อ้อมจะพาทุกคนไปเดินตลาดด้วยกันนะคะ ตลาดนัดของกินค่ะ
เดี๋ยวจะไปลองหาของกินนะคะ
ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะทุกคน
ตอนนี้เป็นร้านขนม ร้านนี้กลิ่นหอมมากเลยค่ะ Fish and Chip หอมปลา Buffalo Wing คืออะไรอะคะ Spicy Indian food อันนี้นะคะ Chicken Tikka Masala นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าโครนนะก็ประมาณหกร้อย มันก็ดูน่ากินดีเนาะ
คนที่นี่น่ารักนะคะ มีแวะถามอ้อมด้วยว่า เธอกินอะไร Hvad spiser du? <laughs> อ้อมก็เลยบอกไปว่ากิน Indian food
อ้อไม่กินอาหารไทยกับอาหารเดนิช เพราะว่าที่บ้านเราทำอาหารไทยกับอาหารเดนิชกันอยู่แล้วไง ก็ก็เลยกินอาหาร Indian แต่ว่าก็แอบผิดหวังเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเหมือน เหมือนมันทำค้างไว้แล้วอ่ะ รู้สึกอ่ะ เหมือนไก่มันจะแบบแบบเปรี้ยวไปแล้ว ที่อ้อมเห็นชัดเจนมากๆเลยก็คืออาหารไทยขายดีมากนะคะทุกคน จริง คนที่นี่ชอบอาหารไทยเนาะ อาหารไทยนี่แบบคิวยาวเหยียด เดี๋ยวปั่นจักรยานกลับบ้านก่อนค่ะทุกคน วันนี้จะทำสปาเกตตี้บาเลเนสกานะคะ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า แล้วก็ทาดานี่คือส่วนผสมทั้งหมดที่เราจะใช้นะคะทุกคน กระเทียมเราน่ารักมากค่ะ มีมีหน่อมาแล้ว ทาดา Sådan. เราต้องคอยเซ็นคน เราต้องคอยคนเส้น <laughs> กินส้น เราต้องคอยคนเส้นพาสต้าเราไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาติดก้นหม้อ ร้อน พาสต้าเราสุกแล้วนะคะ ต้องชิมนะคะทุกคน เสร็จแล้วนะคะทุกคน และนี่คือหน้าตาของเขานะคะ รสชาติจะออกอมเปรี้ยวเล็กน้อยนะคะ อร่อยแน่นอน ลองทำตามกันดูนะคะ Dinner ready.
ค่ะ
Kort tid siden tweetede, at øh, hun, hvis hun vinder, vil danne en regering, der favner flere politiske familier, en slags enhedsregering, siger hun, og åbner dermed for, at der kan være forskellige politiske holdninger i, i det, det vigtigste problem lige nu. På den måde må de altså finde fælles fodslag med nogen, de ikke normalt følges med. Hvad bliver Le Pens største udfordringer frem mod næste år? Til præsident Putin, som har været tæt. Hun har ofte talt positivt om ham og øvrigt lånt penge fra, fra Rusland til sin tidligere valgkamp.
อร่อย Very nice.
Derudover så vil Macron også fremhæve hendes hårde linje over for udlændinge og hævde, at hun splitter Frankrig i stedet for øh, at forene det, som hun har været ude at sige i dag. Luhansk og Donetsk
อร่อยไหมคะ
og flere vestlige efterretningstjenester forventer en stor russisk offensiv er under opsejling de kommende dage.
อร่อยครับ วิธีกิน พาสต้าที่ถูกต้องนะคะ
Også Nielsen forventer en russisk optrapning. Det har de sagt, og det kan man også øh, se øh, på de troppebevægelser, der er.
ฝากกดติดตาม กดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังไงเจอกันใหม่ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ